ห้องกินยันมดอะขึ้นไปแรกๆนะก็คุยกับมดนะมันเดินชนกันแล้วมันก็หนีมันเดินชนกันแล้วมันก็หนีนอนดูมดอะ
เออคือมันว่างถึงขนาดว่าเออแล้วถามมันไหมว่ามึงหนีกันเพราะอะไร
เราไม่รู้ เพราะว่า
มึงชนกันทำไม
มันชนกันปุ๊บแล้วมันก็หลบมันชนกันมันจะเดินชนกันแล้วเรามาถามหัวหน้าบอกหัวหน้าทำไมมดมันต้องเดินชนกันเขาบอกมดมันไม่มีลูกตา
อ่ะ เออ
แล้วเราก็ถามว่าหัวหน้ามีลูกตาเปล่าหัวหน้ามันไม่ชนกับผมอะ ถึงก็นอนดูมดนะ ขังบางคนมันและคนไปไม่มีอะไรเลยอ่ะเรารู้อยู่ว่าชีวิตการขังซอยข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงเราอยู่มา3
ครับ
เดือนเรารู้
นะฮะก่อนที่เราจะเข้าใจอ่ะเราไปสัมผัสมาก่อนแล้วเราถึงรู้การคิดการอ่านการที่ความที่อยากได้อะไรเราจะรู้เลยไม่ต้องให้บอกถูกไหมฮะก็แสดงว่าบนซอยเนี่ยก็เหมือนน้องของน้าหมูหมดเลย
ใช่ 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 ใช่
จากที่ไม่รู้จักก็จะมารู้จักในการที่แบบว่าน้าหมูส่งข้าวส่งแกงส่งอะไรมันก็คือว่ากลายเป็นคนที่พูดเอาง่ายๆพูดว่าคุณอะนะอย่างว่านะมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ ใช่